จันทบุรี รองผู้บังคับการนำกำลังตำรวจจิตอาสาลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วันนี้ 9 กันยายน 2565 ที่บริเวณบ้านวังแซ้ม อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี พันตำรวจเอกอรรคพงษ์ สุนทรวิภาต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี นำกำลังตำรวจจิตอาสาจำนวนกว่า 30 นาย ลงพื้นที่ตำบลวังแซ้มและตำบลพลวง อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี เพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบอุทกภัย เนื่องจากในพื้นที่มีฝนตกหนักต่อเนื่อง ทำให้น้ำป่าไหลทะลักล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรและโรงเรียนต่างๆในพื้นที่ ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี จึงนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านในการขนย้ายสิ่งของ ข้าวสารและเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆขึ้นที่สูง พร้อมกันนั้นยังนำน้ำดื่มและสิ่งของจำเป็นเข้ามอบให้กับชาวบ้านที่ประสบอุทกภัย ซึ่งขณะนี้สถานการณ์น้ำป่าไหลหลากที่เกิดจากพื้นที่อำเภอเขาคิชฌกูฏตอนบนและแม่น้ำจันทบุรีเริ่มทรงตัว น้ำที่ท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำ สวนผลไม้ ริมคลอง กำลังไหลลงสู่แม่น้ำจันทบุรี โดยมวลน้ำจากอำเภอเขาคิชฌกูฏได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่อาศัยอยู่พื้นที่ลุ่มต่ำ ริมแม่น้ำจันทบุรีเพิ่มขึ้นแล้วในตอนบน เช่น ตำบลวังแซ้ม ตำบลท่าหลวง อำเภอมะขาม โดยทางจังหวัดจันทบุรียังคงแจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำ ให้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ข่าวสารทางราชการอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น และให้ประชาชนและผู้ปกครองดูแลบุตรหลานให้หลีกเลี่ยงกิจกรรมทางน้ำทุกชนิด เพื่อป้องกันอันตราย หากประชาชนได้รับความเดือดร้อน สามารถประสานการให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นจากอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ และ ปภ.จันทบุรี หมายเลข 1784 ซึ่งพร้อมให้ความช่วยเหลือตลอด 24 ชั่วโมง